เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับหนุ่มคาสโนวาตัวพ่อคุณฟลุ๊คเกิกพล ที่เกี่ยวแขนสาวนาตาลีเจียรวนนท์มาเปิดเผยนะครับ ทั้งในฐานะของหุ้นส่วนร้านอาหาร และก็หุ้นส่วนหัวใจครับ
แรกแรก
ครั้งแรก
ก็ไม่ได้เขินนะก็
ไม่คือเราเราถ่ายมาบ่อยแล้ว แต่ไม่ได้ถ่ายออกสื่อ
คุณด้วยค่ะ
ก็จริง ๆ แล้วก็คือน้องลีเขาได้ยินโปรเจกต์เนี้ยมาตั้งแต่แบบยังไม่ได้เป็นโปรเจกต์เนี้ยมันมันค่อยๆ develop ขึ้นมาเรื่อยๆครับ มันก็เลยเหมือนกับว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราต้องเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องมาร่วมทำด้วยกันอยู่แล้ว
คือหลักๆเลยจะเป็นพี่ฟลุ๊คดูอยู่แล้วอะค่ะ
ผมทำเป็นหลักครับ ส่วนน้องลีก็คือเหมือนหุ้นส่วนหลาย ๆ ท่าน หน้าที่เดียวกันชวนเพื่อนๆมา
หลายคู่อย่างเงี้ยที่ยังไม่ไม่อยากทำธุรกิจร่วมกันเพราะว่าอาจจะแบบกลัวทะเลาะกันเรามีกลัวๆบ้างไหมคะ
ลีไม่กลัวเลยค่ะ
มีคิดจะทำอะไรร่วมกันอีกไหมครับ
เรามีรายการร่วมกันอยู่แล้ว
ความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง
อ่า ดีฮะ
หวานขึ้นไหมคะพี่ลี
อืม ก็เรียกว่าเรื่อยๆมากกว่าเนาะ <laughs> เรียกเรื่อยๆค่ะ
ประทับใจอะไรตัวพี่ฟลุ๊คบ้าง
พี่ฟลุ๊คเหรอจริงๆก็ก็หลายอย่างนะคะแบบมันแยกแยกเป็นอย่างๆมันก็แยกตอนนี้ก็แยกไม่ถูกแต่ว่าแบบพอรู้จักเขาก็มีหลายๆอย่างที่ประทับใจค่ะ
<laughs> คือน้องลีเป็นคนดี เป็นคนที่คิดดี ทำดี แล้วก็แบบนึกดีตลอดเวลา คือไม่เคยแบบคิดร้ายใคร มันเลยเป็นอะไรที่น่าชื่นชม แล้วก็น่ารัก
อยากแชร์เรื่องวันวิวาห์อะไรอนาคตไหม
โอ้ย
ใจเย็นๆค่ะขอให้ไปเรื่อยๆอย่างนี้ก่อนนะคะ
มีแบบพร้อมรับงานอีเวนต์คู่กันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ จริงๆก็พร้อมแล้วนะฮะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับ ผมอาจจะเลือกแพงเรียกแพงไปหน่อย <laughs>
อย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่าอุ้ยเรียกแพงไม่ใช่ค่ะ
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่
เรียกว่ามันแล้วแต่ว่าอันไหนคอนเซปต์อะไรเหมาะสมมากกว่าค่ะ
ไม่ขัดที่จะออกงานคู่แต่ขอดูคอนเซปต์ความเหมาะสมและราคาสมน้ำสมเนื้อค่ะ เอาเป็นว่าผู้จ้างงานก็ยอมหยวนๆหน่อยแล้วกัน เพราะว่ามีหลายคนอยากจะเห็นความหวานของคู่นี้อีกค่ะ